กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดปายยเศรษฐีราและหลวงปู่ทวดครั้งที่49วันที่28ธันวาคมพุทธศักราช2568 บัดนี้เป็นครั้งที่4 9ตรงกับวันที่28ธันวาคมพุทธศัก,กร,กกรกาช2 5ง8รบข้าพเจ้านาติบาัยุพิสารขอเป่งวาจาสัตยาพุทธมณฑลวายเป่งพุทธประชาธรรมอบูชาสังคาบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระความปติเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุงหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิาาลาตลอดทางครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดาบนีขอเทศเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุมันาในการสวดสัตยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนาใจครูบาอาจารย์และเทศเทวดาทั้งหลาย รดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอัคนควรแก่การสวดสัทายายมนต์ต่อไปบปสวดชมนุมเทวดาสมานตาจักรวาลีสวดดาคันฉันตุเทวดาสัทธมังมมนีราชสัสนันตุสักขามกถังสักเคกาเมจารูเปยเคลิสิขาลัตาเขตจันไรวิเขวิมาเนทีเปย์ละเถจักาเมจะรุวะนาค่เนเขหาวัตุเมเขเตภูมาจันตุเทวชะลัทธาวิสเมยะขะคันทภาพนาคาตินทันตาสันิเกยังมุนีวราจนาสัตวเมสนันตุ ธรรมะสวัสดิกาโรยมธันตาธรรมะสวัสดิกาโรยมธันตาธรรมะสวัสดิกาโรยมธันตาบทสวดนธมการสิทธิคาธานะโมระสาภะกโตลาโตสัมมาสวรสาโมระสาภะกัโตลาโตสัมมาสวรสาโมระสาภะกัโตลาโตสัมมาสวรสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานะที่เมสานังอันยังพุทโธเมสานังวลังเอเตนะสัจจวะเชนะสตรีเมหนตุสวัานาที่เมสานังอันยังธรรมโมเมสานังวลังเอเตนะสัจจวะเชนะสตรีเมหนตุสวัฒนา นาทิเมสานังอันยังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวเชนะสติเมหนตุสะปทาบทสวดมหาการิโกนาโถอิติอาทิกาคาถามารกริโกนาโถอัธยาสัพพปานินมโพเลตะวะปรมีสะพะปัตโตสัมโพนิพุตมงเอเตนะสัจจวเชนะมาหนตุสะพูป,ปัทวา มหากริโกนาโถอิตายสภพปานินาโปเรตวะบรมีสภพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอตนะสจักวชนามหอนตุสภูปัทวาหากริโกนาโถสุขายสภาปานินาโปเรตวะบรมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอตนะสจักวชนะมาหนตูสภูปัทวาบสตมาสมยสุดเอเมสุดตังเอกังสมัยยพระวัสเกสุวติกเปลาวุสมิงมาวเนมาตาพิุสังเคนัสติมจามาเตหิพิุสหิสเพเหวะ อรห e ันต ah ิหิทัสศหิจารุกาทารีเทวตาเยโพยนาสานิปต e ิตาหุนติภควานตารัสนายาพิพุสังกัจจะตะขอจตุนังสุทาวาสากิกานังเทวานังเอตัาท่โหสิยังโขภควาสเกสุวิหนาติกะเปลาวัตถุสมิงมาวเนมาตาพิพุสังเขนัสสติมัจามติหิพิพุทสติหิสัพเพเหวะอรหันติหิทัสศหิจารุกาทารีเทวตาเยโพยนาสานิปติตาหุนติภควานตารัสนายาพิพุสังกัจายานูนามยัมปีนาภควา เตณุปัสสังการเมยามาอุปัสสังกามิตาวาภควาโตสันิกเกปัจเจกะคาถาปัสัยยามติอนาคตาเทวตาเสยยถาปีนามาพระวาปุริโสสฉมาธิจิตังวาภาหังปัสสารยะปัสสาริตังวาภาหังสามิเชยยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทวิส่วนตะราหิตาภควาโตปุระโตปะตุระหังสุอนาโคตาเทวตาภควาตังวิวาเทตวาเอกามัตาทางโสเอกามันตังทิตาโคเอกาทวตาภควาโตสันิกเกมคาถาถางบาสิก มหาสมัยปวานาสมิงเทวกายาสมะคาตาคาตมหาอิมังธรรมสมัยยังทักกิตายวัปราชิตาสังคันติอาณาโปลาเทวตาพระคัมภีร์โตสันิเกมมาคาถังบาสีตันดาพิกโอสมาถาหังสุจิตตังกัลนุนชุกามังกังสุสาราทีวะเนตานิฆะเหตวิธิยาณิละขันติปันติตาติอาณาโปลาเทวตาพระคัมภีร์โตสันิเกมมาคาถังบาสีเชตวาคีลังเชตวาปานิขังอินทักคีลังโอหัดจะมะเมชาเตจารันติสุทายมาราจกุมาดาสุตันตาสุสุนารคติ อดัลโคบาลาเทวตาพระครวตสันิเกมาคาถังกพระศิเยเกจิพุทธั้งศาสนาคาแตเสนเตคามิสันติอปายาภูมิงพวหายมนุษสังเทหังเทวกายยังปาริพูเรสันติติอดัลโคพระควาพิโพรมเตสิเยพูเยนะพิฆเวทาสูรโลกาทาตุสุเทวตาสันิปติตาหุนตีตถาคตังทัสนายาพิโกสังกจเยปิเตพิฆเวเหตุสูง อติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีภควันตานังเอตตาปรมายวเทวตาสานิปริตาเหสุงสยญาทาปีไมหังเอตระหิยาเยปิดเตภิกเวภวิสันเตนาคาตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีภควันตานังเอตตาปรมายวเทวตาสานิปริตาภวิสันติเหสยญธาป human hum er ีไมหังเอตระหิยาเจคิสามีภิกเเวเทวกายานังนามานิกิตตายิสามิภิกเเวเทวกายานังนามานิ ทีสิสามีพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนารถาสาุกังมานสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภะควัตโตปัจาาจะโสสมัคไวตัถวจจะสิโลกะมนุษย์กาสามียะธาภูมมาตัถสิตายสิตาคลิขัพพลังปิหิตาตาสมาหิตาปูสุสีหาวัสสลีนาโลมาหังสาวิสัมพุนโอทาตามาาัาาานามนาสาสุทาวิปัสสนามานาเวลา,าเิียญยปัญจสติยต ยตะวาวเนกาเปรลาวัฒเวตโตมันติยิสัทธาสาวกเกศสเสนระเตเทวกายาภิกันตเตวชานาธาภิโกเตจะอัตตปามะกลุนสวาวเพื่อศาสสนังเตสามปาตุระหูยานังอมนุสานาทัสนังอัปเปเกสตัมมาทางขงศาสาังอาธาสตรลิงสตังเอเกศาสานังอมนุสานามาทางสงอัปเปเกนันต์แต่มาทางขงที่ศาสพะปูดาหขงตันจัดสพะอภินยายะววกิตวานาจขุมมาตาโตมันติยิสัทธาสาวกเกศสเสนระเต เทวกายาภิกันตาเตวชานาถาภิโทเยวหังกิตตยิสามิเคราหิตอนุภูปิโสสตาสัสาวยคขาโกมากิเบรวัทวายติมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสินโนมัธมานาภิกามููิกนังสัมพิติณวันังสาสาสามยะคานาตวันนี้นอนเตมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสินโนมัธมานาภิกามููิกนังสัมพิติณวันังสาตาคิลาติสาสายะคานาตวันนี้นอนเตมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสินโนมัธมานาภิกามู พ <S ess> ี่คุณนางสาวมิตริงวันนางอิเจเตทราซาซาสายขานาตาวันนี้นนทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตวัสินโนวัฒนาภิกาโมภิกษุนางสาวมิตริงวันนางเวสามิตาจันปันจัสมาสายขานาตาวันนี้นนทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตวัสินโนวัฒนาภิกาโมภิกษุนางสาวมิตริงวันนางกลุ่มฮิโรราชไครก็เวปุะสานิเวชนาพิญญอนางสตาซาสังยะขานางไปยุรุปัสสติกกลุ่มฮิโรราชไครก็สอบประคัศมิตริงวันนาง โอฬีมาจัตทิสังราชรัตตารถปรสาติคันทพพนังอธิปติมหาราชายสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวนธนามาบัตภลาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสนโวมัทมนาภิกามุงพิกลังสัมมิติงวานังทักขินาจัตทิสังราชาวิโรหตปรสาติคุมพนังอธิปติมหาราชายสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวนธนามาบัตภลาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสนโวมัทมนาภิกามุงพิกลังสัมมิติงวานัง

ปุริมาทิสังทัตตาลโถทักิเนนะวิโดโกปะจิปเมนาวิรูปโคกุเวราอุตารังทิสังจัตตารเตมหราชาสมันตาจโตุโลทิสานธารามานานังสุวะเนกาเวลาวัทเวเตสังมายาวิโนทาสากุวจานิกาสะทามมายากุเปรุเวเปรุวิจาวิโตสะจาโนกามเสถโหจากินุมานุนิมันทุจานาโทปามโยจัตเทวสุโตจัมมัตตาลิจิตตาเสโนจัคันนัพโนโรราชาสนงโช อาคูปัญจสิโขเจวัติมลุศิวะสุริยาวัจจะสายเตยจันเย,ยจรา,าชานนคณภาสรา,าชุพีมโมธามานาภิกาโมผู้ดังสมิติงวนังอาถาคูณาภา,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 าสาณาคาเวศราศาตัญญการผ่านราศาตาราโคปยาคาสะยติพิยมุนาทัตตาราถาจะอาคูณาคายัสาสิโนเอรามันโนะนาโคโสปคาสมิติงวนังเยนาคราเชษศาสาสา,ารันติทิพาธิชาปกิวุธา ทิจุทธ,ธาจักขวูวหายศาสเตวนามชัชปัตตาจิตตาสุปนัยเตเตสานามังภยยนตา,านาคาราชานามาสิสุปนาตองเขมามะกาสีพุทโธสาันาหิวจายิอุปหายนตานาคาสุปนาสานามังกังสุพุทธังชิตาวเชลหัตาหาเทนะสมุทังสุลาสิตาภาตราวสาวใสเตติมันโตยสัสสินกาลกัญชามาพิสมาสุลาธานาเวกสาเวปาจิตติสุจิติจะปะหาละโทนามุจิาสาสตันจะาาริปุตตานัง สัพเทวโรจานามกกาสนใยหิตว่าภาลิงเสดนางลาหูพระธาตมุปพระขบงศ์สมัยโยธาน,นีพันดันเตวิคุณังสม,มิติงวันังอโาโปจัตเทวาปฐวีจัตเตชวายโยทาคามุงวรนาวรนาเทวาโสโม,มาจยายัสสาสาสามเมตตาโวนากายการพุทเทวายัสสาสิน,นท,สท,ท,ทัสเตเดรัสทากายสาเพนะตะวันิโนตินนนตมันโตชุติมันโต วันนวันโตซาสสินโอธามนาภิกามงค์พื้นหังสมิติ์วันังเวทูจเทวาสาริจะสมาจเตวยมาจเตหันสุปานิสาเทวาจันทามาุปุระคิตาสุริยะสุปานิสาเทวะสุริยมาุปุระคิตานัขันตานิปุรคิตวาโคมาทวรากาวาสุนังวัสโวเสโทสกุปะครับวินาโทตตเสถีทัศธากายสเพนะตาวันนี้นอนติมันโตชุติมันโตวันนวันโตซาสสินโอธามนาภิกามงค์พื้นหังสมิติ์วันัง อาถากุสาโพเทวาชาลามาคิสศีขาริวะเลจกาจารโรชาจารุมาบุพานิพาสิโนและนาสาธรรมาจาอดุตาจาริชกาสุเลยยะลุจิลาโคูวาควาสวัรนิสิโนทัศเชเดทัศธากายสเพนะทัศวินนนจิวันโตชิติวันโตวันนะวันโตยัสสิโนมะธรรมนาภิกาโมพิกรณังสมิติวันังสมานาหมาสมานามนุษส์มามนุสตธรรมากิตาปทุสิกาโคูวาคูมาโนปทุสิกาอาถาโคหะลาโยเทวาเยตจะโรยตาวาสิโน ปาราคามาปาราคาโคเทวาสัสิโนทัศเสดรัสถากายสะเพนะต่วันนี้โนติมันโตชิติมันโตวันนัวันโตสัชิโนมวันธรรมนาภิกามงพิบันังสมิจิวันังสุกาการุมหาอรุณาโคเวคานาสาสะโอทาตาไคหาปาโมคขาอโคเทวาวิจคนาสธามาตาหารักชามิสกาจายาสัชิโนทานะยังอาคาปัชโนยทิสาภิวัตติทัสเสเดรัสถากายสะเพนะต่วันนี้โนนติมันโตชิติมันโต วันนวันโตยัสสินโนวัฒนาภิกามุงพ,พิคุณังสมาธิวะนังเขมิยาตุสิตายามากาฏกาจายัสสินโนสัมพิตักาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานารติโนอาโคอาถาโกปนันิมิตาทัสเศธะสัทธากายะสะเพนะต่วันนี้นอยเตมันโตชุติมันโตวันนันวันโตสสินโนวัฒนาภิกามุงพิคุณังสมาธิวะนัง สัตเทเทเทวานิการยศเพนะแต่วันนี้นอนามันวายนะขันชุงเยจันเยสทิสาสาปุถะชาติมาคคีลังโอคาตินนามนาสวานทัเขมโอคาตลังนาคังจันทังวัสิตาติตังสุภัมาปะรามัตโตจัปุตไตติมโตสาสนากรมาโุติโสจาสปะคัสสมิติงวันังสหัสสะพามาโลการนังมหาพามาทิตติติวุปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเศธธาอิสราคูปเจกาวัสสวัตติโน เตสันจามัชตวาคาหาริโตปริวาริโตเตชัดสัพเพอภิกันเตสินเตเทเวสพมเกเมลเสนาภิกามีปันสักณาสมาทิยังเอถาคันธาปัญธาราเคนาพันธาปุโทสมันตาปริวาเลธามาโวบุทิมุติถาโกจินังอิติธามาเสโนกันหาเสนนางปิสีปานินาตระมาหจัสรังกตวานาเพระวังยถาภูสโกเมโขทนายันโตสุวิชโกตราชโปดจุทาวัตติ สังกุโทสยังวัดไตันจะสภังอภิญญายาวะวะขิตวานัจจโกมาตตมันติสัทธาสาวะเกษเสนระเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิโกเตจะอาตัดป่ามักกะลุงสุตวะพุทธศาสนางวิตลาวิตราแคหีปัตกาโมงในสังโลมามปีิชยุงสเพวิชิตาสังฆามาพยาตีตายัสสัสนมวัฒนติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติบทสวดจุลเชยยปกรณ์นะมามีพุทธเตดจ์ พุทธเตชะสารัตนัตยธรรมมีการเตชะประสิทธิประสิเทวนารยปารามิสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมพีลักขกาสมุทาภูตุงคังคาจะสะพามัชยประสิทธิพระวันตุเตชยะชยัทรานิธานิอุตติเวทีนาทีนัติชยะชยักขคคนละตนลานิสัยนิลันิสัยเสนเมรุราชพลนารชีเชยชยคัมพีลัสมพีนาเคธานาคีปีศัจภูตากาลี ชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุทานามุขชาชยชยวรุณนามุขาสตาชยชยจำปาทินาขากุลลคันหกชยชยคัชฉคนนัตตูลงสุกะละผู้ชงสีหะพญาขาทีปาชยชยวรุณนามุขะยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุลนัสุธีนาดีชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธารณีตาเรสุธาสุชายา ชชยเชยะธารนีสานตีนสาธาเชยะเชยมังการาลัียาปวัเขเชยะเชยะวัลวินายะเขเชยะเชยะลักัดเสสุลาผู้ชาเตชาเชยชยพมเมนทขานาเชยะเชยราซาธิราชเชยะเชยปัตวิงสัพังเชยเชยอรหันตาปัจเจกผู้ทธสาวังเชยะเชยมเหสุโลหะโลหาลินเทวาเชยะเชยพอมมาสุลโคเชยเชยะนาโควิโรโควิโรปโคจันทิมาลวิ อินโทจะเวนัตเโยจ่ะกุเวโลวรลุโนปิจะอะคิวาโยจ่ะปาชุนโหกโกมาโลทัตตาลัทธโกอัฏฐารัสสะมหาเทวาสิทิตาอัสสะปาทัยอาสทยโยอ,อิสินโนสักกาสัพพาชายาราโมาหวนตุเตยชยธาโมาจ่ะสังโฆจ่ะทัสสะป,ป่าโลจ่ะเชกังเอเตนะชยติเชนะชายสตรีพวนตุเต เอเตนะพุทธเตชนะคนดุเตชะยรมังคังชฉยยปิพุรษาสสิริมัตอยังมาราษฎรจัปาปิมรพราชโยโคสยามพอดีมันเทปโอมิตาชยตาถาสัพพัมมักขณาเมชิโนชฉยยปิพุรษาสสิริมัตอยังมาราษฎรจัปาปิมรพราชโยโคสยามพอดีมันเทปโอมิตาชยตาถาอินทขณาเมชิโนชฉยยปิพุรษาสสิริมัตอยังมาราษฎรจัปาปิมรพราชโยโคสยามพอดีมันเทปโอมิตาชยตาถาเทวขณาเมชิโน ชยโยปีพุทธศัตริมัตายังมาราสัจจาปาปีมาโตร拉เชโยโคสยามโพธิมเทปโมริตาชัยชัยยตถาสุปันนักนาเมสิโนชโยปีพุทธศัตริมัตายังมาราสัจจาปาปีมาโตร拉เชโยโคสยามโพธิมเทปวมริตาชัยยตถานาคขคณาเมสิโนชัยโยปีพุทธศัตริมัตายังมาราสัจจาปาปีมาโต布拉เชโยโคสยามโพธิมเทปวมริตาชัยยตถาสัพพมคณาเมสิโนชยันโตโพธิยามูเรสกยานังนัตถิวัฒโน เอวังตะวังวิเชโยโหหีชายสุตชยมังคาเลาปราชิตตาปังนางเกสีเสปัฏวีโปคาเลาพิเศเกสาภาพุทธทานังอาคาปตะปองวรติสุนักดังสุมังคลังสุปะภาดังโสโหหิตังสุขโนสุหมูุ่ณตจ่าสุยถังพมมาจริสุปปทากินังกายกรรมังวาจกรรมังปาทากินังปาทากินังมโนกรรมังปานีทีเตปัทากินาปัทาินานิกัตตวานาพระดันตเถปัทากินเนเอตตตา ราถาสุกิตาวิริยุทธาพุทธศาสนาอโลคัสกิตาโหตะสหัสเพหิยติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาสมินาเนอธิกตาทีขายุกาสธาหนตุสุกิตาหนตุสัพพธารักขันตุสัพพัสตานังรักขันตุชินนาศาสนังยากาจิปัฏฐานาเตสังสเพปโลนตุมโนระถายุตตะกาลิปวสันตุวัฏสังวัสสาวะหะกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจารสัพพธากายาสุขังกิตตัสุขังรหันตุยถารหัง บทสวดธรรมานิยามสวดตังเอวามีสวดตังเอกังสมัยยปภควาสวัตรียังเวรตีเชตวเนียนากรเป็นทิฏกสาราเมตลนคอภควาพิโมันเตีพิขวติวระทันเตติเจพิโคภควาตัวประจัสดสมภควายจตทวจัอุปาทาวาพิฆเวตตถากตานังอนุปาทาวาตถากตานังทิตดาวสัตตุธรรมานิตาตาธรรมานิยามราสาเพสังฆารานิจติตังรหัสกตวะพิสัมพุทธเถียพิสเมตเถียพีสามพุทธวาพิสเมตวาจิกติเตเสติปัญญาเปติปัฏฐะเปติวิวัลติวิวัชจิตังกิต กาโลติสเพสังคารานิจติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธุธรรมะติตาธรรมานิยมปาะดาสเพสังคาราทุกขาติตั้งตถาคตอภิสัมพุทธิอภิสมิติอภิสัมพุจิตาวาพิสมตาวาจิคติเทศติปัญญาเปติปัฏฐะเปติวิวัตติวิพัชติอุตานิกาโลตีสเพสังคาราทุกขาติ ปุปลาทวารภิกขเวตถาคตานังอนุปปาทวารตถาคตานังทิตาวาสตาตุธรรมาติตาตาธรรมานิยามตาสเพธรรมานัตตาติตังตถาคตวาพิสัมพุจเตียพิสเมเตียพิสัมพุจิตวาพิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวาตติวิภัจติอุตานิกาโลจิสเพธรรมานัตตาติอิธัมมะวจ่าภควาตัมนาเตภิกขุภควาโตภาสิตังภินันทุนติ บทสดพระเทศกรัตนคาถาตีตานาวาคาเมยยะนับปฏิกังเขียนนะครตามบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะาทาัตีาาตัปปะหินานตังอปตันจานะครังตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธรรมังตา,ตาทถาวิปัสสิสร้าอาสังหีลังอาสังกปังตังวิธามานุพลเย ผู้ใดเห็นทำมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นน,นอย่างแจมแจ้งไม่งอนงันค่อนแข็งก็คนเพราะควรอาการเชนันไวเอชเชวกิจจามาตาปังโกชันยามันลังสุเวความเทียมเป็นกิจที่ต้องทาวันนี้ใครจะรู้ความตายแม่พรุ่งนี้นะฮินโงสังคารันเตนะมาหาเซนานามัจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจุราซึ่งมีเสนามากก็ไม่สำหรับเราเอวังเวหาลีมาตาปิงโหระตามดานิตาตังเวผัดเอกลโตติสันโตจิคเตมูนี มูนี้ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนี้ไม่เกียดคานทั้งกลางระลันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสั่งเวขาปัจเจเวคณนะสัพเพสังคารานิจาสังขารเคยร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังคาราทุกข์ขาสังขารคคอร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพ昙มาาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปรงท,งทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตนของเราอัุวังชีวิตตั้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวงมารณะความตายเป็นของอยั่งยืนอวสังมายมามริตรพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางเมชีวิตตั้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ pping. ชีวิตตั้งเมียนิยตามครบชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มาลานังเมนิยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวตัตตะควรนี่สั่งเวทอายังกายโยจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานเปตาวิญญาโนคันปัสจากวิญญาณชุดทวนเขาทิ้งเสียแล้วที่ศสสติจากตอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงคาลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้ละังหาประโยชน์ได้อนิจจาวัตสังขาราสั่งขา,งขา,งขาทั้งหลายม่เที่ยงหนออุปดาวายธรรมมีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรรชันติคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปสัสโมสุข,ขอความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุดอย่างยิ่งสัพเพสัตมามลานติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มลิงสุดจักรมริสเลที่ตายแล้วและลังจะตายตาเทวหังมริสา,ม,ามิเราก็จกตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทีเมเอตธา,าสั่งสยโยวความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่แมีแกเราเลยบทส่วนเมตาย,ยังกินจียังกินจีปุสรางกาม,มังสัพเพหีพัตหิกตังคุณยังโนโนะโมทันตุสุนันตุคนตวเยเทวะส อสเมิงทาเนียธิกตาธีคายุกาสตาหุนตูสิกิตาหุนตูทุกขะปมุจจันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตูทุกขะมุจจันตุสัพเพยัติกาสุวิชิตาหุนตูทุกขะปมุจจันตุสัพเพอายติกาสุกิตาหุนตูทุกขะมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสะเพเปตาสุกิตาหุนตูทุกขะมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปชัยยสุกิตาหุนตูทุกขะมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุกิตาหุนตูทุกขะมุจจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหุกขปมุุัานตูท พพสตบูชาหปูทวดนโมโพธิสตอดนติมายะอิติภควานัโมโพธิสตอดนติมายะอิติภควานัโมโพธิสตอดนติมายะอิติพระติภควาปัติทานะคาถายาเทวตาสันติวาระวาสณีทูเปคะเรโพดินคเรตังตาองตาธรมมาเนนาพระวันตรูชิตาโสถึงกัลเตทาเวหารามัเทนเถราจามัชานวกาจาพิฆว สารามีการธนาปฏิวัสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสภานาพุตสุกิตาพะวันตุเตชราผู้ชายเยปิจัันทัสมาวสังเจัชาตาทโวปปาติการนิจญาในการธรรมาวรปฏิจเตะสเพปิทุขัสสะกรนตุสังขยางธาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมธราจปุคลาสังโฆหตุสัมะขวาถายาจหิายาจะอามเหรคัตุสัตธรโมสัพเพปิธรรมาใจนวุทิงสัมปปุเนยมะธรรมเมียรยาปวิธิเตปัสสันนาหุนตุ สัพเพปีปานิโนพุทธศาสนสาสัมมาทารามเปเวชันตกะคารเลเทวปวสันตุพุทธิภาวายาสัสตานังสมิธังเนตุเมธะลิงวาตาปิตาจะอันทะชังนิจังละขันติปุตตะกังเอวังทำเมนะราชโน,นปะชังละขันตุสัพพทาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขทุกขปัตตาจานิทุกขะปยาปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโน,โนยตาวตาจามเหฮี สัมภะตังปุญญาสัมปัังสะเพเทวานุโมทนตุสัพพสสัมปติสิทธิยาทานังท่านตุสัทยาสีรังละขันตุสัดาภวนาเพตาหุนตุขันจันตุเทวตาคาตาสุมาคนคาถาหุนตุสัพพังสุมงคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพาทุพันพุทธานุภาเวนะสดีหุนตุเนรันตะัง โอตูสัพพังสมานขันธ์ละขันตูสัพพะเทวดาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสตีหนตูเนี่ันตลังสัพเพพุทธาบละปัตตาปเจกานันจายังพลังอาหารตานัาจเตเชนะละขันธานามิสัพปโสสัพเพพุทธาบละปัตตาปเจกานันจายังพลังอาหารตานัาจเตเชนะละขันธานามิสัพปโสสัพเพพุทธาบละปัตตาปเจกานันจายังพลังอาหารตานัาจเตเชนะละขันธานามิสัพปโส สัพเพพุทธาปรติปตาปเจกนันจายังพลังหันตานจเตชนะละขันธมรามิสสะปโสสัพเพพุทธาปรตัตาปเจกนันจายังพลังหันตานจเตชนะละขันธมนามิสัะโสสัพเพพุทธาปราปัตาปเจกนันจายังพลังหันตานจเตชนะละขันธมนามิสัพโสสัพเพพุทธาปรติปตาปเจกนันจายังพลังหันตานจเตชนาละขันธมรามิสัะโส สัพเพุทธาบาระประตาปเจกนาเจย,ยังพลังหันดานานจันจตเชนและขันพันามิาสัพประสงค์ด้วยอำนาจแห่งบุคคลสนที่ข้าพเจ้าได้สวดสัทยายพระพุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอนอมก้าอุทิศวายให้เป็นพระราชกสศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชน,นนีพันปีหลวงพุทธเสดส็จส่วนคาลายขอ,อน,นิสส์งแห่งบุญกลศนนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลได้แก่ข้าพเจ้า ให้แคลค่าปลอดภัยจากทุกส่งรบภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสมาชีบบรรเจ้าํารมคำว่าให้มีอดอหากยาจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าฝ่ายข้าพเจ้ามีสมาธิติตั้งนั้นมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สอนเด็จพระสามาส,สามทดเจารดำรงอยู่ในความดีงานตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อมุทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิราสตรพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุม,มงคลพระปิตายอเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเรารวมถึงวัตถุมงคลทั้งปณทที่สามสี่อมเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยมโดยผู้ทธานภราพเทวานุภาพและฤีทธานภาพอันศักดิ์สิทธิ์ทำในผลให้เป็นสิ่งมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ